โรงเรียนบ้านทุ่งก้างย่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม เปิดทำการสอนในชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายลิขิตโคแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน ความเป็นมาและความสำคัญ ที่เป็นประเด็นท้าทายและน่าสนใจ คือจะทำอย่างไรให้ผู้เรียนมีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้สูงขึ้น เนื่องจากนักเรียนประกอบไปด้วยชาวไทยและชาติพันธุ์ที่มีการย้ายถิ่นฐานเพื่อไปประกอบอาชีพอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ผู้เรียนขาดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลการเรียนรู้อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนบ้านทุ่งก้างย่าง จึงนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งมีชื่อว่า Path to Quality เส้นทางสู่คุณภาพ Prepare การเตรียมความพร้อมปฐมวัยในทักษะด้านต่างๆ ที่จะนำไปใช้เมื่อเข้าสู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง Attentive ใส่ใจอ่านเขียน ครูทุกคนต้องเอาใจใส่ในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน Try เพียรเพิ่มผลสัมฤทธิ์ ครูมีความพยายามในการพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น Help ตามติดนักเรียนที่มีปัญหา โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือเป็นเครื่องบรรเทาปัญหา ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน สุขภาพ ความยากจน Enhance พัฒนาตนเองตลอดเวลา โดยครูมีหน้าที่ในการพัฒนาตนเองให้มีทักษะต่างๆที่ดีขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน Sufficiency นำพาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้อื่นได้ นวัตกรรมการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ เส้นทางสู่คุณภาพ Path to Quality ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมและกระตุ้นการพัฒนาวิชาชีพของบุคลากรครูให้พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เหมาะสมกับบริบท เป้าหมาย และความต้องการของสถานศึกษาอย่างแท้จริง